สวัสดีครับท่านผู้ชม ยามเย็นวันนี้นะฮะ <laughs> ผมมาพบกับพี่บุญเหลืออีกแล้วนะครับ บุพเพอารวาสนะครับผม บุพเพอารวาสมาเจอกันนะฮะไอ้ทุ่งนาที่ว่าเผาในตรงนั้นนะพี่หวานยังครับพี่ หวานแล้ว ใช่คนหวานหรือใช่เครื่องหวานนะ ใช่คนหวาน เราจ้างเขาหรือทำเองครับนี่ ทำเอง เมื่อกี้เมื่อกี้ถามว่าอะไรสิบห้าไร่ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย สิบห้าไร่หวานกี่วันครับเนี่ย วันเดียวคนเดียวเลย คนเดียวเลยปาติโตคือเก่งแท้ วันนี้นะฮะวันที่หก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เวลาครับท่านผู้ชม สิบเจ็ด นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที อยู่บริเวณบ้านกุดเมงตำบลชีรองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ วิถีชาวบ้านคนนี้ชื่อบุญเหลือ เสียบแล้วเสียบอีก เรามาลุ้นกันสิครับว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า เพราะเมื่อวานเนี่ยผมลุ้นแกเนี่ยแกไปแทงอยู่ที่นา แม่ถามไปถามมานี่ ได้ก่อนแทงแล้ว ตอนนี้แหละมาดูซิว่า จะคาเหล็กหรือเปล่า ต้องตามดูนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับหนึ่งนาทีเศษๆนะครับ ปั๊บ เป็นจะได บ่อนี้พี่มาแทงบ่อยไหมฮะ ไม่เคยมานี่ อ๋อมีแต่ผ่านเฉยๆ ตรงนี้จะเป็นสระน้ำนะฮะ เดี๋ยวผมหันกล้องดูบรรยากาศนิดนึงครับปั๊บ อย่าบอกว่ากลับมาเนี่ยโดนนั่นน่ะ ปั๊บบรรยากาศครับท่านผู้ชม สุดๆครับผม บรรยากาศตามบ้านนอกบ้านนา โอ้ต้นไม้ฝั่งนู้นสวยเลย ฝั่งนั้นนะ อยู่บนหัวพี่บุญเหลือเขาโน่นต้นคูณ ปั๊บนั่น ยังยังยังอยู่ฮะยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ วันนี้แกถอดกางเกงด้วยเมื่อกี้เนี่ย เหลือแต่กางเกง ขาสั้นน้อย บูอยู่บริเวณ บ้านกุดเม่งนะฮะตำบลชีลองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ฟึบเสียงอะไรฟึบฟึบอย่างนั้น ไปเรื่อยๆเลยครับผม เราก็จะรอบสะไปเรื่อยไปเรื่อยใช่ไหมครับพี่ เอาเอาเอาได้เลย เมื่อวานมาเนี่ยผมก็เจอ เขาเลี้ยงวัวอยู่ ยี่สิบสองตัว
เลี้ยงทุกวัน
นี่ผมต้องหามุมใหม่นะ ปั๊บ เนี่ยเดี๋ยว เดินกล้องอยู่นะฮะยังไม่ตัดนะครับ ไปหามุมสักหน่อย ดูวัวด้วยครับดูวัวด้วยวัวจะมาแถวนี้ กล้องผมยังจับ พี่บุญเหลืออยู่ครับแต่ผมเดินถอยหลัง เลาะมา จะพาท่านผู้ชมมาดูวัวด้วย โอ้ ไปด้านบนดีกว่าวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นด้านบนดีกว่าเดี๋ยว กลับมาขึ้นใหม่ ปึ๊บ เลาะไปก่อนเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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  มา ปึ๊บ ผ่านไปแล้วห้านาที อ่าผมได้ อยู่บนสมรภูมิที่ดีนะฮะ แทงไปลูกพี่แทงไป นั่น ผมหันมานิดนึงฮะนู่นบัว ฝูงใหญ่นะฮะกำลังจะเดินผ่านมาเอา เข้าหนังกระติกยิงวัวทำไมเฮ้ยพี่ เข้าหนังกระติกยิงวัวทำไม
อะไรนั่นเหรอ
ฮะ
อะไร
อ๋อไล่มันเนี่ย อืม ใช่หนังกระติกยิงวัว
โอ้ยอยู่นี่
วัวนี่อยู่บ้านไหนครับพี่
ท่านที่ลอง
บ้านชีลอง บ้านชีลองใช่ไหมนี่ บ้านชีลองก็กุดเมงไม่ไม่ใช่บ้านเดียวกันเนี่ย
คนละบ้าน
คนละบ้าน
ติดกันเลย ต้นถนน
อืม เป็นวิถีชาวบ้านนะครับวันนี้นะฮะสองเด้งเลยนะครับดูทั้ง พี่ บุญเหลือแทงปลาไหลแล้วก็ดูเขาเลี้ยงวัวด้วยมากลับมาดูพี่บุญเหลือต่อ ผมอยู่ด้านบนตอนนี้ กล้องจับพี่อยู่เด้อใจเย็นลูกพี่ โอ้ไม่เป็นไรดอกได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ก็อยากให้ได้นั่นแหละ <laughs> ผมได้ดูพี่ได้ไปไหลไปพัดเพชร แต่เมื่อวานนี่เห็นบอกว่าตกลงว่าต้มหรือพัดเพชรนะ ต้มเนี่ย หกนาทีกว่าแล้วเจ้านายไปเรื่อยๆ ผมไม่เมื่อยดอกถือโทรศัพท์นะ น่าจะประมาณน่าจะเกินห้านาทีสิบนาทีนะฮะ วัวฝูงเมื่อกี้ที่ผมถ่ายดูนะก็จะผ่านนะครับ ผมอยู่บนสระน้ำ เนี่ยระดับความสูงนะฮะ ปั๊บนี่ ผมพาท่านผู้ชมหันแป๊บฟืบฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นถนนครับ น่า จะมีคลองส่งน้ำ ตรงนี้ ปั๊บฟ้าปั๊บปั๊บปั๊บนั่น ด้านคนวัว คนเลี้ยงวัวอยู่ฝั่งด้านนี้กลับมาดู พระเอกในคลิปก็คือ <laughs> พี่เหลือ ตามอยู่พี่ตามอยู่ ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็น มันต้องได้ดินะ ขนาดเรามาเจอกันแบบดวลแบกเอิญเนี่ยสองวันแล้ววันนี้น่ะ ตอนนี้ผมอยู่ห่างพี่บุญเหลือประมาณสักสิบเมตรนะฮะ ตอนนี้ผมไปไม่ได้แล้วไปก็ต้องลงน้ำแบบพี่ท่านเขา หึ นึกว่าจะโดน นั่นพี่แกจะเลาะไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย สูงสุดแล้วครับขนาดนี้ นั่น ปั๊บ แทงเข้าไป เสียบฟึบ เสียบเข้าไป นั่น แกเริ่มไกลออกไปจากผมนะฮะเนี่ยผมซูมสุดแล้วนะครับ ปั๊บ แปดนาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ โดนไหม ฟังแค่เสียงลมพัด สะบัดใบไม้ ต้นมะพร้าวต้นนี้ครับผม <laughs> ซูมมาดูกลับมาดู คนแทงปลาไหลต่อ เดี๋ยวซูมแป๊บ นั่น ผ่านไปแล้วเก้านาที เฮ้ย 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 ทิ่มไปแล้ว โอ้ดึงออกได้ ดึงออกได้ ดึงออกได้ ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เกิดเขาแทงได้แล้วก็จะได้ดูด้วยกันว่าการแทงปลาไหลเนี่ย เสียบไปปั๊บ จะจับขึ้นมายังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกัน วัวยังไม่มาฮะวัว ยังกินหญ้าอยู่นะครับ เจ้าของนี่เอาหนังกระติก ไล่ยังไม่มาเลย นั่นได้ยินเสียงน้ำ สูงสุดแล้วครับ แกน่าจะห่างผมอยู่ประมาณสิบห้าเมตรครับตอนนี้ สิบเอ็ดนาทีผ่านไปครับผม ลุ้นกันไป ลุ้นแบบใจเย็นๆ แทงเข้าไป ราคาปลาไหลตัวนี้นะฮะอยู่กิโลละสามร้อยบาท สมพอมันแพงก็เพราะอย่างนี้เองครับผม ทีมหาปลาไหลที่อยู่บ้านกุตลมฮะ ตอนนี้ เขาไม่ค่อยมีเวลานะครับ ผมก็เลยมาหาดูแบบนี้ <laughs> อย่างนี้ก็น่ามันนะฮะ เพราะว่าแทงเข้าไปแทงเข้าไป แบบใช้เหยื่อก็อีกแบบหนึ่งนะฮะ แบบนี้ท่าทางจะเหนื่อยกว่า เพราะต้องใช้แรง จะรอบบ่อแล้วครับ ยังไม่เจอสักตัว มันต้องได้สินะ แม่แกก็แทงมืออาชีพจริงๆ ระยะรอบบ่อนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ มาซูมกลับ พาดูบ่อนะเมื่อกี้แกเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นี่ซูมให้ดูนะฮะปั๊บแล้วแกก็มาอย่างนี้นี่ฮะ นี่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 ฟับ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 แล้วแกก็ไปอยู่ตรงนั้น นะใกล้จะรอบบ่อละผ่านไปสิบสองนาทีแล้ว ส่วนด้าน คนเลี้ยงวัวนะครับก็ยังเดินอยู่นะฮะ เมื่อกี้ใช้หนังกระติกตัวนี้ใช้ไม้ละจะตีละ มุมด้านขวามือผม คือคนแทงปลาไหล ด้านซ้ายก็คือคนเลี้ยงวัว featuring กันนั่นเห็นไหมฮะท่านผู้ชม ผมยืนอยู่บนสมรภูมิที่เห็นได้สองท่านเลย คนเลี้ยงวัวถือไม้ คนแทงปลาไหลถือเหล็กเออเว้ย ปฏิโตมันช่างเข้ากันแท้ สิบสามนาทีผ่านไปนะครับ ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น นั่น สูงสุดแล้วครับ จะ featuring กันได้ไหมคนเลี้ยงวัวกับคน แทงปลาไหล เสียบเข้าไปลูกพี่ เสียบเข้าไป บรรยากาศสุดๆแล้วครับ เวลานะฮะ ผ่านไปแล้วสิบสี่นาที เอา คุณเลี้ยงวัวนะฮะ รู้จะดูด้านหลังกระท่อมฮะ ครับ แกก็ทนแท้วะ ผ่านไปสิบสี่นาทีแล้วแกยังแทงแล้วแทงยิกอยู่เลย แน่นอนแท้ ผมถามแกแล้วฮะแกอายุหกสิบหก มีภรรยาอยู่ หนึ่งคน ล้วงลึกอีก ภรรยาใหม่เพิ่งแต่งกันได้สัก หกสิบสอง <laughs> ผมถามแกว่า ภรรยาเนี่ย มีลูกด้วยกันไหมคนใหม่บอกไม่มีฮะ เอาเพราะ อยู่เป็นเพื่อนกันจนเฒ่าจนแก่ ฟังดูแล้วก็ชื่นใจนะครับ จะรอบสระอยู่แล้วครับเนี่ย ยังไม่ได้เลย ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น ปลาไหลมันขาดแคลนใจเย็นเย็น ใกล้จะรอบบ่อแล้วไอ้ใกล้จะรอบบ่อแล้ว นั่น คนมอไซค์ขี่มอเอ้ยคนเลี้ยงวัวขี่มอเตอร์ไซค์ มาแล้วเอาแล้ววัวไปไหน นี่ คนเลี้ยงวัวโผล่มาแล้วครับ นั่น คนเลี้ยงวัว ปั๊บมากลับมาดูคนแทงปลาไหลต่อ ปฏิโท สวัสดีครับพี่ <laughs> เลี้ยงวัวกี่ตัวครับเนี่ย ยี่สิบสองตัวนี่ครับ เอา เป็นไงลูกพี่แทงต่อ โดนไหม อีกสักหน่อยจะรอบบ่อแล้วนั่นน่ะ งั้นพาไปดู วัวดีกว่าครับ <laughs> ไม่ได้อย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งกับผมอ่ะ <laughs> มา ดูวัวดีกว่า ไม่ได้ปลาไหล มาดูวัวกันครับนั่น โอ้โหบรรยากาศดีฮะมาแล้ววัวโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย จะชนผมเปล่าวะเนี่ย นอดูวัวสวยครับผม เฮ้ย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 มันจะมาหาผมทำไมล่ะพี่ ฮะ มาหาจะซื้อเนี่ย เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกี่ตัวครับพี่โทษที ยี่สิบสองตัวเนี่ยอ๋ออยู่บ้านไหนครับพี่
บ้าน ต้องท้ายเหรอครับไม่ท้าย
กลับมาดูพี่ บุญเหลือต่อนะฮะ ครับ
เก่งกันนะฮะ
<laughs> แกใส่กางเกงก่อนฮะ วันนี้นะฮะผมขออนุญาตนะครับจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ มีคลิปตกอะไรใหม่ๆคลิปเก็บตกอะไรใหม่ๆจะมาฝากนะครับขอบคุณมากนะฮะสำหรับท่านผู้ชม ที่รับชมนะครับเจอกันเรื่อยๆครับผม